x ลบ2ใส่วงเล็บให้มันซะ มีใครเป็นบ้างไหมนี่ นี่นั่งหลับไปหลับมาหลับอยู่นั่นแหละไอ้นี่ก็หลับฝันดีไปเรื่อยๆไม่ได้เห็น มัจจุราชกูจะตายแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยนั่งหลับฝันดี ตกอยู่แล้ว
ฝันว่าดิบอยู่แล้ว
ข้อ 12.3
โตเกียวดิบแล้ว
ไอ้ล่างมันก็เปลี่ยนเป็นกำลังเศษจุด2ซะก่อนทำ นะฮะไอ้ตรง5 square root x อ่ะ ก็เปลี่ยนเป็น 5x กำลังเศษ 1.2 ซะก่อน ข้อ 13.4 ไอ้เลข3นี่ก็ดึงออกไปข้างหน้าซะก่อน มันเกะกะมันไม่รู้เรื่องก็จัดการสิ integrate 3 x กำลัง4 2 x กำลัง5บวก9ทั้งหมดยกกำลัง4 dx เท่ากับ LS เท่ากับ ดึง3ออกมาซะก่อนมันก็จะเหลือแค่นี้ให้เรามอง อันนี้ไม่มีเลข3แล้วเราก็มองแค่นี้ไอ้กำลังต่างกันอยู่1อันนี้กำลังไม่ได้ลบ1 จุด4เลยเอานี่ไป diff คุณก็2 diff 2x กำลัง5บวก9เท่ากับแล้วก็ไปทำข้างๆมา ได้เท่าไหร่ก็มาใส่เข้าไป ทำต่อไปไอ้นี่ต้องมีทุกข้อนะตรงเนี้ยไอ้กองเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยคะแนนท่านด้วยนะ ไม่ใช่ไปทดในไหนก็ไม่รู้ไปลอกมาเนี่ยว่างั้นเถอะจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็แหมมาทำอย่างเก่งกล้าสามารถไม่รู้มาจากไหน เอาข้อ14นี่แหละข้ามไปก่อนข้อ14 14ข้ามไปก่อน 15.5 เห็นไหมผลหารที่ข้างล่างไม่มีใส่วงเล็บอะไรเลย นะก็แปลว่าข้างล่างทั้งหมดยกกำลัง1แล้วกำลังข้างล่างมากกว่าข้างบนอยู่1ก็เป็นจุด5ได้เลย ไปดิฟข้างล่างดูซะก่อนว่ามันเกินอยู่เท่าไหร่จริงๆคิดในใจได้แล้วตัวนี้เกินเท่าไหร่ มีตัวเลขเกินมาเท่าไหร่เวลาดิฟแล้ว ข้อ15ดิฟแล้วเกินอยู่เท่าไหร่ มา4เห็นว่าเนี่ย ข้อ15เนี่ยนะ เกินเท่าไหร่ผิดอีกนั่นแหละผิดนั่นแหละ6ก็ยังผิด ดิฟแล้วได้เท่าไหร่ ดิฟข้างล่างได้เท่าไหร่ นั่นแหละมันก็ผิดอยู่นั่นแหละมันเป็นอะไรอะ 6x 6x อยู่นั่นมันเธอไม่เห็นเครื่องหมายลบเหรอ
มันบ่ฮู้จักก็อย่าตอบมั่วเสียเอ้ย
สอนแล้วสอนอีกว่าไอ้เครื่องหมายลบเนี่ยมันมีความหมายนะเธอไม่ใส่ไปแล้วมันจะได้คะแนนไหมวะ มันไม่ใช่เครื่องหมายบวกนี่ข้างหน้าน่ะ
อย่าไปคิดว่าตอบไปด้วยที่มันนี่ถือ
โอ้ยไอเวนไอเวนไอเวน ไอ้เด็กด้านหลังอ่ะ ไอ้คนเขาถูกด่ายังไม่มีปัญหาไอ้มึงตอบเขาถูกด่ามึงไม่อยากตอบ มึงเงียบเงียบไปเลย เขาไม่เห็น ดีเสียความรู้สึกอาจารย์ด่าช่างหัวมันดีว่ามันได้ความรู้ว่าเออกูพลาดตรงนี้บ่อยๆกูจะไม่ทำอย่างนี้อีก ไอ้นี่เฮ้ยเห็นไหมสมน้ำหน้ากูถูกด่าอีกแล้ว คอยซ้ำมันอยู่นั่นแหละคอยซ้ำ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ดีเท่าไหร่แล้วที่คนตอบมีคนตอบมันจะลอยละล่องไปกับสายน้ำนะระวังนะปล่อยลอยแพนะเว้ย ให้มันไปอ่านเอาเองแล้วมาตอบกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีติดลบอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวอย่างเราก็มีไม่รู้ลบไปทางไหนแล้วตัวอย่างที่เราดิฟแล้วมันติดลบด้วย
นั่น
ระวังหน่อยดิฟเครื่องหมายอย่าให้พลาดอย่าให้ผิดให้มันได้คะแนนเต็มๆไม่ใช่ถูกหักอีก เพราะผิดเครื่องหมายนี่แหละ ต่อไป17ข้าม16ข้ามไป17สังเกตนะครูข้ามโจทย์ที่หารอยู่ที่หารตลาดครูข้ามไปหมดถ้าหารที่เป็น 0.5 ครูจะปล่อยเลยว่า 0.5 นะเพราะข้อ16มันประหลาดแล้วมันต้องวนลุงลังลุงลัง ข้อ17ดีๆนะหลักการมันมีหมดแล้วในบนกระดานนะนี่ อะไร กระจายจุด3ต้องกระจายสิอันนี้เพราะข้างในมันน้อยกว่าข้างนอก
ข้อได้
หลักการข้างในต้องมากกว่าข้างนอกหนึ่ง ดูเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย ใครไม่รู้ไอ้กำลังอยู่ตรงไหนจะดูอะไร มันรู้หรือเปล่าสมองสั่งงานหรือเปล่า ถ้ามันคิดตามมันต้องคิดเป็นแล้วกระจายจุด3นี่กระจายคุณก็กระจายไปดิ อินทิเกรต 2x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2 x กำลัง3 dx จากด้านซ้ายมือเท่ากับ ผลต่างกำลังสองใช้สูตรเข้าไปหน้ากำลังสอง กลายเป็น 4x กำลัง สูตรเนี้ย a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองนะเป็นสูตรที่เราท่องเอา ต้องไปนั่งคูณสองวงเล็บอยู่ ทวินามที่ท่องเป็นสูตร ถ้ากำลังสามคูณก็ทวินามเต็มรูปอยู่แล้วสามเหลี่ยมฟัดสูงฟัดคานมาหมดกำลังสี่กำลังห้าบานกระโถโลกไปเรื่อยๆแต่กำลังสองอีกท่อง หน้ากำลังสอง 2x ทั้งหมดยกกำลังสองก็ต้องเป็น 4x กำลังสองลบ2คูณหน้าคูณหลัง2คูณหน้าก็เป็น 4x 4x มาคูณกับ5เป็น 20x มันไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็เตรียมตัวตก ขอสาบขอแช่งขอให้มันตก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 แช่งอันนี้ คือมันไม่มีสมองที่จะสองหน้าหลังอะไรวะ 2ab 2ab 2หน้าหลัง2คูณหน้า2คูณหน้าเสร็จแล้วก็มาคูณกับหลังไม่เอา2ไปคูณหน้าคูณหลังนี้นะ2หน้า หลัง 2ab 2ab มันก็กลายเป็น4คูณ5เป็น 20x หลังกำลังสองนี่ b กำลังสอง5ยกกำลังสองเป็น25เนี่ยเราก็กระจายข้างแรกให้มันถูกซะก่อน ไอ้รอบนี้ถ้ามันผิดมันก็ผิดแล้วล่ะบรรทัดที่หนึ่งสตาร์ทมาผิดไม่มีคะแนน คือไม่รู้จะตรวจอะไรมันผิดอ่ะ ถ้าคุณถูกแล้วคุณเข้าไปในแล้วคุณไป integrate ผิดครูก็ยังให้คะแนนบรรทัดที่หนึ่งอ่ะถูกบรรทัดที่สองอ่ะถูก มันก็จะเป็นคะแนนอย่างนี้ไอ้บรรทัดที่หนึ่งผิดถูกกูจะบ้าเหรอ ผิดที่มาถูกถูกมีที่ไหนวะ อีคนตรวจนี่โง่เปล่า ให้คะแนนมันไปได้ยังไงใครก็มาดูก็จะว่าอีคนตรวจนี่แหละไม่รู้เรื่อง นั่นมันผิดตั้งแต่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งมันจะไปได้คะแนนหรือ คิดให้ดีไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งนะโอ้ยอีนี่จ้องอยู่นี่แหละ ก็ต้องทำตรงนี้ให้ถูกก่อน จากนั้นก็เอา x กำลังสามยัดเข้าไปข้างในเอา x กำลังสามคูณเข้าไปข้างใน 4x กำลังสามสองเจอกับ x กำลังสามก็เอากำลังมารวมกันฐานเดียวกันคูณกันกำลังมารวมกันเป็น 4x กำลังห้า กำลังมารวมกัน3กับ2เป็น5ลบ 20x กำลังอันนี้1กับ3เป็น4บวก 25x กำลัง3 dx มันก็จะกลายเป็นหน้าตาสูตร3สมบูรณ์ละ นะฮะไม่มีอะไรมาเกะกะอยู่นอกแล้วยัดเข้าไปหมดละ ก็ดำเนินการใช้สูตร3กับสูตร2เกียร์ต่อไป ได้4 integrate x กำลัง5 dx ลบ 20 x กำลัง4 dx บวก 25 x กำลัง3 dx เท่ากับตอนจบมันง่าย ตอนเริ่มมันไม่ค่อยรอด เริ่มผิดก็เสียทั้งข้อ ไอ้จบผิดมันยังได้คะแนน หมายความว่าแถวนี้คุณถูกไปเรื่อยแล้วคุณมาบวกลบเลขแถวนี้ผิดมันก็ยังมีคะแนน2บรรทัดขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น 4x กำลัง6ส่วน6สูตรที่4 integrate x กำลัง n มันได้ x กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1มันก็เป็น 4x กำลัง6ลบ 20x กำลัง5ส่วน5บวก 25x กำลัง4ส่วน4บวก4ก็ตัดข อนเลข ตัดได้ตัดปุ๊บเป็น 2x กำลัง6ส่วน3ลบอันนี้ตัดได้ 4x กำลัง5อันนี้ตัดไม่ได้อยู่อย่างเดิม จบ เพราะฉะนั้นรู้ว่าต้องกระจายก็ต้องกระจายเป็น ไม่ใช่สูตร4ให้กระจายแล้วใช้สูตร3แต่เมื่อกระจายเสร็จข้างหน้ามันยังมีนอกวงเล็บอ่ะมันมีตัวนั้นตัวนี้อยู่คุณต้องคูณเข้าไป คูณเข้าไปให้เสร็จ เฉลยไปหลายข้อแล้วนะไอ้พวกมีสมองมันก็ลอกยิกยิกยิกไอ้พวกสมองไม่มีมันนั่งหลับหลับตื่นตื่น มันรอลอกทีเดียวตอนทำแบบหัดลอกเขาแหละ ชุดนี้ทำทุกข้อเตรียมได้เลย30ข้อเอาหมด นั้นเฉลยไปไม่รู้กี่ข้อแล้ว ต่อไป18ข้ามไป สังเกตไหมว่าโจทย์ที่มันประหลาดไอ้18นี่ประหลาดแล้วใช้สูตร5ก็ไม่ได้ นะ เราจะทำยังไงประเภทนี้19ครูบอกแล้วนะ19เป็นรากในครูฟันเป็นสูตร4ทันทีแต่คุณต้องปรับขึ้นข้างบน ไอ้19คุณจะต้องปรับโจทย์ขึ้นไปเป็นทั้งหมดยกกำลังลบเศษ1ส่วน2